นะครับ นักปั่นเรานักปั่นเราให้ดูนักปั่นนะ นักปั่นที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ทั้งหมดนะครับ กิจกรรมปั่นจักรยานพิชิตพรหมโลกนะครับวันนี้นี่สิงห์มาวินเนี่ย ทุกคนครับวันนี้นะครับหวดอย่างเดียววันหวดนะวันหวด <laughs> นี่อาจารย์ผมอาจารย์พอลโลนะอาจารย์พอลโลนะครับอาทิตย์หน้าเราเจอที่ทุ่งสงนะครับ เดือดวันนี้แน่นอนนะครับ อาทิตย์หน้านี่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะอาทิตย์หน้าจะรวมกันอยู่นู่นหมดนะครับ ยาวไปเลยครับยาวไปเลย ซ้ายครับซ้ายรถซ้ายรถ นี่น้องเรานะน้องเต้นะน้องเต้ สมบูรณ์นักปั่นสุราษฎร์นะทีมเต่าไรเดอร์สุราษฎร์ธานีนะ น้องเราน้องเราแล้ว น้องเราแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับด้านหน้ามีอีกนะมีอีกเยอะ อันนี้น้องน้ำแข็งครับน้ำแข็งนะ นี่น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งก็ไม่น้ำแข็งนะวันนี้ ยาวไปเลยครับยาวไป เราไปเราฟรีรันห้ากิโลนะห้ากิโล อ่าโรงพยาบาลศิรินินนะครับ เราฟรีรันห้ากิโลนะครับยังมีกลุ่มหน้าครับกลุ่มหน้าอยู่นู่นไกลลิฟต์นะครับ เดี๋ยวค่อยไปไล่กลุ่มหน้านะเดี๋ยวผมไปไล่กลุ่มหน้าก่อนนะครับไปไล่กลุ่มหน้านะไปครับ นี่กล้องตัวบนน่ะ คือผมถ่ายเป็นแนวตั้งอ่ะมันต้านลมครับ ปกติผมจะถ่ายแนวนอนเนี่ย วันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นแนวตั้งดูครับอันนี้พี่เฟื่องครับพี่เฟื่องทีมลาสกาครับทีมลาสกา เดี๋ยวไปดูกลุ่มหน้านะไปดูกลุ่มหน้าเราอยู่หน้าครับอยู่หน้า นี่หนึ่งคนครับหนึ่งคนครับ ส่งเข้าประกวดครับส่งเข้าประกวดหนึ่งคนนะครับ ไปดูกลุ่มหน้าว่าใครอยู่หน้านะอ๋อน้อง น้องพลอยอยู่นี่นะน้องพลอยนะครับ นี่น้องพลอยอยู่ด้านหน้านะครับ นี่น้องพลอยอยู่ด้านหน้านะครับ นี่พี่เรานะพี่เรานะครับ <laughs> หอบแน่วันนี้ น้องเล้งอยู่หน้าครับนี่น้องเล้งครับน้องเล้งอยู่หน้า นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับดีใจครับสวัสดีครับผมบอกแล้วมันแน่แล้ววันนี้นะครับ เราเข้าขวานะครับ เพื่อปล่อยตัวแล้ว ไปดูหน้าครับ เดี๋ยวเราจะไปฟรีรันปล่อยตัวนะไฟเขียวพอดีนะครับ